ใครอ่าน webtoon บ้างทุกคน วันนี้ก็เลยมาแนะนำ webtoon นะคะทุกคนซึ่งแบบเป็น webtoon ที่แบบ กับเรื่องสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอค่ะทุกคน เรื่องนี้ก็คือเขินมากแบบคุณบอสก็คือแบบว่าเขินจึ้งใจมากแบบว่าเออ เรื่องราวของคังจีวอนค่ะหญิงสาวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งบั้นปลายชีวิตของเธอมันควรที่จะรายล้อมไปด้วยคนที่เธอรัก แต่ว่าตอนนั้นนะคือเธอไม่เหลือใครเลยทุกคน เธอเสียพ่อไปตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็คนที่เหลือในชีวิตของเธอตอนนั้นนะก็มีแค่เพื่อนสนิทแล้วก็สามีของเธอเท่านั้นเอง แต่ประเด็นก็คือว่าเธอมารู้ความจริงว่าสามีของเธออะหักหลังเธอแล้วก็เล่นชู้กับเพื่อนสนิทของเธอทุกคนมันเจ็บจึ้งใจ ซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาค่ะทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะย้อนอดีตแล้วก็กลับไปแก้ไขอดีตเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก่อนที่เธอจะแต่งงานกับสามีคนนี้ได้ค่ะทำให้เธอเนี่ยได้พบเจอผู้คนในอดีตที่แบบเธอมองข้ามความรักของพวกเขามาตลอดเลยเพราะว่าแบบเออตอนนั้นก็คือไว้ใจเพื่อนคนนี้มากแล้วก็ไว้ใจผู้ชายคนนี้มากนะคะ ทุกคนเธอก็เลยเหมือนพยายามที่จะกลับไปแก้ไขอดีตโฟกัสกับความรักที่ได้รับมามากขึ้น เหมือนได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วอะตอนนั้นน่ะรอบตัวเธอมีแต่ความรักเต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ว่าเธอไม่สนใจเลยคือสนใจแค่ผู้ชายคนนี้แล้วก็ฟังแค่เพื่อนคนนี้เท่านั้น ตอนนี้มีแค่ สิบเก้า ตอนเองทุกคนสนุกมากแล้วก็ลายเส้นดีมากแล้วก็น่ารักมาก